สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ J-HERO Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์หลังเล่นเกม Front Mission First Remake จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ Front Mission First Remake คือเกมหุ่นยนต์แนววางแผนการรบที่เรียกได้ว่ายุค เก้าสิบ เนี่ยคงจะรู้จักบนเครื่อง Super Famicom ครั้งนี้ผมได้สัมผัสมาแล้วเลยมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันครับ เกมได้ถูกปรับกราฟิกให้เป็น สาม ดี มากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวหุ่นรวมถึงบรรยากาศและด่านของเกมเนี่ยดูมีมิติและสวยงามมากขึ้น แต่ระบบเกมยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็คือยังคงความเป็น Turn Based เดินเป็นตารางสี่เหลี่ยมให้เราได้รู้จักการวางแผนนะครับ การคิดเชิงกลยุทธ์นะครับในการจัดการศัตรูฝ่ายตรงข้าม แต่ด้วยตัวเกมที่มันคล้ายของเดิมใน original ค่อนข้างมากนะครับทำให้อาจจะไม่เหมาะกับแฟนๆเกมยุคใหม่ที่อาจจะมองว่าระบบแบบนี้เนี่ยมันเชยไปหรือเปล่านะครับ แต่สำหรับแฟนๆยุคเก่าเนี่ยคงจะคิดถึงแล้วก็ชอบประทับใจใน Front Mission First Remake ฉบับนี้อย่างแน่นอน ใครที่เคยเล่นเกม Front Mission มาก่อนนะครับ จะรู้ว่าหุ่นมันค่อนข้างมีเอกลักษณ์นะครับ ให้เราเนี่ยได้ทำการอัปเกรดหุ่นนะครับ เปลี่ยน part ต่างๆนะครับ เลือกซื้อเลือกแต่งหุ่นของเรานะครับ ได้อย่างสวยงาม แล้วก็นำหุ่นที่เราอัปเกรดเนี่ยลงสนามนะครับ ไปต่อสู้กับหุ่นฝ่ายตรงข้ามนะครับ แล้วก็ใน cutscene ต่างๆเนี่ยเราจะเห็นการต่อสู้ของหุ่นปะทะกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ด้วยการยิงปืนนะครับ การต่อสู้ในระยะประชิดนะครับ รวมถึงการยิง missile ใช้อาวุธต่างๆที่เราอัปเกรดมาเนี่ยต่อสู้ได้อย่างสนุกสนานเร้าใจเลยทีเดียว ถึงอย่างไรก็ตามมันเป็นเกมรีเมคแล้วเนี่ยแต่กราฟิกก็ยังไม่ได้พึงพอใจพอสมควรนะครับ ถ้ามาเห็นในยุคนี้แล้วเนี่ยกราฟิกก็ยังอยู่ในระดับที่พอใช้ได้นะครับ ถ้าเราเคยเล่นเกมสมัยก่อนมาเนี่ยเราจะรู้ว่าการรีเมคของยุคนี้เนี่ยมีหลากหลายแบบนะครับ Front Mission ก็เป็นเกมหนึ่งที่เรียกได้ว่ารีเมคมาเอาใจแฟนยุคเก่ามากกว่าสายเกมยุคใหม่ที่จะเข้าถึง Front Mission ในสมัยก่อนนะครับว่าเกมนี้เนี่ยมันมีเสน่ห์อย่างไรนะครับทำไมแฟนๆยุคเก่าถึงคิดถึงนะครับแล้วก็อยากกลับมาเล่นเกมนี้นะครับในฉบับรีเมคนั่นเองแต่ถึงอย่างไรผมก็ยังชอบการต่อสู้ในระบบ Turn Based ที่เกมนี้เนี่ยให้ลักษณะเด่นในการโจมตีศัตรูโดยการพังชิ้นส่วนต่างๆของหุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีที่ทำให้แขนเสียหายนะครับ ให้ขาของหุ่นเสียหาย รวมถึงตัว body ของหุ่นเนี่ยเรียกได้ว่าเราเนี่ยได้ทำการวางแผนอัปเกรดอาวุธนะครับ อัปเกรดหุ่นของเราเนี่ยมาต่อสู้กับฝ่ายตรงข้ามที่เรียกได้ว่าสามารถ เอาชนะจุดอ่อนของกันและกันนะครับ จุดนี้เนี่ยผมค่อนข้างชอบในเกมนี้นะครับ เรียกได้ว่าทำได้ดีนะครับ สรุปโดยรวมของ Front Mission First Remake นะครับสำหรับแฟนๆ ยุคเก่าที่คิดถึงเกมหุ่นยนต์วางแผนการรบสมัย Super Famicom นะครับ เรียกได้ว่าเกมนี้เนี่ยเอามาเล่นให้หายคิดถึงได้ดีเลยทีเดียวนะครับ และมันก็ยังเป็น Front Mission ที่เราคิดถึงอยู่นะครับ ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมนะครับ ความสนุกที่ผมได้สัมผัสเนี่ยก็ยังสนุกเหมือนเดิมนะครับ อาจจะมีจุดที่ไม่พอใจบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยการเล่นค่อนข้าง happy แล้วก็สนุกกับเกมได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวสำหรับวันนี้ J-HERO Channel ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ พบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ